ใส่ลำดับที่หนึ่งรถ tata คันที่หนึ่งราคาเริ่มต้นครั้งละ
ถูกต้องครับ
หนึ่งพัน บาทหน้าร้านขายตัวนี้เท่าไหร่ต้น
คันนี้ขายประมาณแสนสามแสนสี่
แสนสามแสนสี่แต่ที่เราจบไปครั้งแรกคือ สามหมื่น กว่าบาทรถปีอะไรครับต้น
ปี สองพันสิบสอง ครับ
สองพันสิบสอง
ในเล่มเขาแจ้งว่าน้ำมันบวกแก๊สนะครับแต่จริงๆมันเป็นแก๊สล้วน แอล พี จี นะครับคันนี้
เป็นรถ tata ครับโรงงานเจ๊งไปแล้วนะครับโรงงานอยู่อ่ะขอโทษทีกูนึกว่าเจ๊งโอ้โหหน้าสวยครับต้นตอนนี้มีไลท์คันหน้ามาใช่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่ อ่ามีครับนิดเดียวนิดเดียว
อ่านิดเดียวนะตะเข็บเดิมนะครับข้างบนเดิมนะครับไอ้พวกนี้ขัดออกอยู่แล้วอันนี้มีรอยตามนี้เลยหน้าร้านขายอยู่ประมาณแสนต้นๆครั้งที่แล้วจบสามหมื่นกว่าบาทรีบเคาะเจ้าของร้องห่มร้องไห้แม่งถูกไงไหนบอกได้ราคาดีเนี่ยดีแล้วดีสำหรับใครดีสำหรับคนซื้อ
ครับ ถูกมาก
ไม่เป็นไรพี่ผมต้องซ้ำรอยเดิม ฮะ
แต่รอบนี้ body สวยกว่ารอบที่แล้วนะ
เอาจริงป่ะ
เดิมมันเป็นถัง ซี เอ็น จี นะครับมีอยู่สามถังแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนมาเป็น แอล พี จี ละมันก็เลยเหลือ
เอาเหรอ
ครับ
อ๋ออันนี้เปลี่ยน แอล พี จี มา
เนี่ยรอยรอยถังสี
อ๋อก็โอเคจะ ซี เอ็น จี เป็น แอล พี จีรถภายในถือว่าโอเคเลยนะครับ
นะครับเครื่องมือบุ๊กเซอร์วิส ใส่ลำดับใส่ราคามาเลยครับ
โอ้โหทีเดียวติดติดอ่ะเฮ้ยดับเลย ลูกค้าครับรถวิ่งอยู่เท่าไหร่อะต้น สองแสนหก นะ
ครับ
มีแต่ลมนะไม่มีแอร์อ๋อเย็นละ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 แอร์เย็นแอร์เย็นกระจกไฟฟ้าทำงานไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเคนะครับนี่ปันผลทำงานนะครับลูกค้านี่ขับได้ครับลูกค้าไม่ใช่ธรรมดา
แอร์ไม่เย็น มันมัน
รถสภาพค่อนข้างโอเคนะครับรถ tata นะครับรถขับเครื่องได้ยางเยิงโอเคนะครับ
อันนี้มันเป็นมันเป็น แอล พี จี ล้วน
ตำรวจกรมทางหลวงรับนโยบายผมด้วยนะครับประกาศถ้ากรณีที่รถของบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับขับรถบนทางหลวงกรุณานะครับให้ความร่วมมือใบสั่งน้อยๆหน่อยเดือนนี้กูโดนไปสิบใบแล้วดูสิครับเส้นอย่างเงี้ยครับลูกค้าลูกค้าเห็นไหมครับเป็นการร้องเรียนนะครับแหมมันมันก็มันวิ่งได้กูก็วิ่งปะครับแล้วก็ออกใบสั่งกูจังเส้นขาวตลอดกูโดนมาสิบใบแล้วลูกค้าขอบคุณที่ความร่วมมือน้องนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
นับสอง
นับสอง
สามหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนับต้น
นับสาม
เคาะ โอ้ยตาแม่งสัตว์ ต่อไปอีกหนึ่งคันรถคล้ายๆกันเหมือนเดิมๆมาเลยปีสองพันอะไรครับต้น
สองพันสิบสองครับ
เปิด สองหมื่น จะได้ไม่เสียเวลาเดิม
เนี่ยฮะ ครับ
เดิม
อ่ะ
สตาร์ทติดขับได้
มีรอยถอดกันนั่นเอง
อ่ามีเคยถอดมาแต่คานเดิม
นะฮะ
ข้างบนแตะมาอย่างนี้
นิดนึงใช่ไหมแต่มาแต่แตก
แตะมาแตะตรงนี้แตะมา
ครับแต่ฝากระโปรงเดิมนะครับ
เหมือนเดิมหมดสีไม่ต้องไปรีวิวแม่งมั้งมาดูมาภายในครับภายในเหมือนเดิมนะครับเหมือนคันตะกี้นี้เลยนะครับ
โอ้โห
โอ้ไฟติดนะครับ แต่ติดนะครับแอร์ยังไม่ทำงานนะครับที่ได้ยินแก๊สนะปลอดภัยป่ะเนี่ยไม่ตอนนี้กูอยู่ในรถเนี่ยมามาสลับกับกูได้ไหมต้นต้นมามาขึ้นด้วยกูมีอะไรมึงกับกูไปด้วยกันรถคันนี้วิ่งนะครับลูกค้าสามแสนเก้าโอ้เยอะกว่าคันนั้นว่ะ
ครับ
สามแสนเก้าพวงมาลัย power นะครับลูกค้านะ อ่า สามหมื่นสามพันบาทคุณอนันต์นับหนึ่งนับสองคุณอนันต์นะครับสามหมื่นสามพันบาท
บาท
โอเคนะครับสามหมื่นสามพันบาทคุณอนันต์ได้ไปนะครับขอบคุณนะครับ